สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่หมอจะมาทำ คลิป ว่าราศีใด ปีอะไรนักษัตริย์ใดจะมีโชคลาภในช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ อย่านำไปตัดสินใดๆนะ หนึ่งเลยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำคือเด่นกับธาตุไฟนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่ามีราศีอะไรบ้าง ปีมะโรงงูใหญ่ ปีอะไรอีก ราศีพฤษภนะคะ นี่ ราศีสิงห์ค่ะ ปีเถาะค่ะ ราศีกรกฎค่ะ ปีมะเมียค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าควรกินอาหาร เสริม อะไรนะคะ ช่วงนี้คือควรกินอาหารอะไร นี่ไงกินน้ำส้ม กินอะไรอีกคะสเต็ก อาหารเสริมอาหารเสริมได้ไพ่ชุดใหม่มา แล้วก็อะไรอีกคะ ฟิชปา เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะเป็นการอ่านดวงแบบ random นะ สำหรับคลิปนี้ random นี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน random หน้า สวัสดีค่ะ